อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เดือน 12 มาแล้ว หัวลมเชยแล้วต้องมา ออกพรรษาลาพระเจ้า ผู้สาวเฒ่าได้หวนเฮ ปีมาเหลือใจเด บุพเพสันเพิ่นปั่นปอน มาหาลัยอาวรณ์ คราวที่เป็นแม่ฮ้าง ผัวถิ่มเจ้าห่างปา เกิดมาในชาตินี้แสนอาภัพหนักใจ บ่มีไผใยดีต้องคอยทนนอนลี้ จำเป็นเลยนอนข้าง คือเฮืออยู่กลางแก่ง ลูกแสนฮักแสนแพง ลูกเลยเป็นกำพร้า บ่คือบ้านดอกภูเขา ยามแม่ไกลจากเจ้า ลูกสิแอ่วอาวรณ์หาแม่หนอ ได้ยินกาเว้าวอน ได้ส่งคอนอยู่ปลายไม้ เขาเป็นเดือรสารเสือสักกุณีในป่า ก็ยังมีผู้เบียดข้างเคียงคู่เจ้าห่วมหัง มารู้ตนแต่ผู้เป็นแม่ฮ้างผัวปล่อยวางป๋า ชายกะชายอัปปีสัวสามน้ำสา ถึงเวลาเฮาหาได้กะ